วันนี้นะคะดีใจสุดๆเลยค่ะ เราได้ต้นนี้มาเป็นสมาชิกใหม่นะคะ ซึ่งต้นนี้นะคะ คุณยายเข็มบอกว่าตอนได้มาเนี่ยได้มาหน่อเล็กๆค่ะทุกคน หน่อเล็กๆแบบว่าไม่มีใบนะคะ คุณยายได้มาในนามของว่านมหาโชคค่ะ แต่ปลูกไปปลูกมานะคะ คุณยายเขาก็ยังมั่นใจว่าเป็นว่านมหาโชค แต่กิกกี้เห็นครั้งแรกกิกกี้ว้าว ประทับใจมากๆเลยค่ะ ต้นนี้นะคะ เป็นกวักพระพุทธเจ้าหลวงค่ะ เป็นกวักพระพุทธเจ้าหลวง กิกกี้จะดูแลอย่างดีนะคะ รดน้ำก็ไม่ได้รดเพราะว่าคุณยายเข้าใจว่าเป็นว่านมหาโชคนะคะ เดี๋ยวกิกกี้จะเอาไปดูแลใหม่ ใส่กระถางใหม่ เพราะเป็นว่านหายากมากๆค่ะ ว่านหายาก ตามหามาตลอดเลยนะคะสำหรับกวักพระพุทธเจ้าหลวง